ไก่ทอดโค้กกันครับผม มีความแอบคล้ายพะโล้เหมือนกันนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเพลินพุง <laughs> วันนี้ครับผมจะมาทำไก่ทอดโค้กกันครับผมนี่ก่อนอื่นเลยเราต้องมีวัตถุดิบมีไก่ครับผมใครจะใช้เป็นปีกบนปีกล่างหรือเป็นน่องเล็กๆก็ได้ครับผมแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผมโค้กหรือโคคาโคล่าครับผมต้องมีน้ำมันครับผมในการทอดแล้วก็นี่ครับผมเกลือ กับพริกไทยครับผม ก่อนอื่นเลยครับเรามาทำการหมักไก่กันดีกว่าครับผมคือรสชาติไก่เนี่ยจะได้ความเค็มจากเกลือแล้วก็ได้ความเผ็ดร้อนครับผมจากนี่พริกไทยของเราแล้วก็ได้ความหวานกลมกล่อมจากโค้กครับผมวันนี้ถ้าเสียงแปลกๆขออภัยด้วยครับผมพอดีไม่สบายอ่ะก่อนอื่นเรามาหมักไก่กันดีกว่าครับผมเราโรยใส่มือดีกว่าเราจะได้กะถูกเรามองไม่เห็นปึ๊บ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 พอโรยใส่มือเราก็โรย นี่นะครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มแล้วก็พริกไทย ใส่ไปเลย นี่ ดูง่ายๆไหมยียียีครับผมเดี๋ยวใส่อีกรอบนึงเพราะว่ามันจะไม่ทั่ว พริกมาอีกด้านหนึ่งครับผมทำเหมือนเดิมเลยใส่พริกใส่เกลือ ปั๊บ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 อ่ะประมาณนี้พอแล้วคลุกต่อครับผมหมักทิ้งไว้สัก10 นาทีก็ได้นะให้มันเข้าเนื้อซึมเข้าเนื้อไปก่อนครับผมอ่ะพอเราหมักครับผมนี่มาดูไก่กันคือไก่มันก็จะมีแบบว่านิดๆหน่อยๆครับผมติดมาอย่าใส่พริกไทยเยอะเดี๋ยวมันจะฉุนเกินไปแล้วครับผมอ่ะหลังจากนั้นเรานำไปทอดแล้วครับผมเรามาเตรียมกระทะผมอ้าวนี่โคเลคิงเจ้าเก่าของเราครับผมทำการเปิดเตาครับผมใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะแต่พอสมควร งงไหม อ้าวประมาณนี้ครับผมเอาแบบว่าพอท่วมๆพอแล้วใช้ไฟกลางนะครับผมรอผมรออยากรู้น้ำมันร้อนเราต้องเอามือจุ่มใช่ไหมครับผมบ้ามันก็ลวกมือครับผมห้ามทำนะครับผมว่าน้ำมันน่าจะร้อนแล้วเราเอาไก่ลงเลยดีกว่าลองลงไปดูร้อนยัง เงียบเลยว่ะฮัลโหล มีใครอยู่ไหม คือน้ำมันยังไม่ร้อนอ่ะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วน่าจะได้แล้ว ลงไปเลย โอ้ โอ้มาก็มาดุเลยเว้ย ทอดไปเลยใช้ไฟอย่างที่บอกครับผมไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนใครอยากใช้ปีกกลางหรือปีกบนหรือส่วนไหนก็ได้ทำได้เหมือนกันแต่ผมชอบกินปีกกลางผมมันอร่อยดีหนังมันเยอะดี <laughs> โอ้ยกลิ่นเริ่มหอมแล้วอ่ะหอมไก่ทอดครับผมคือขั้นตอนการทอดไก่เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาพอสมควรครับเพราะว่ากว่ามันจะสุกถึงข้างในครับผมต้องอดทนกันนิดนึงนะครับผมได้กินของอร่อยๆ อ่ะโอเคดูเหมือนพลิกดูก่อนสิอุ้ยเริ่มได้แล้ว ได้ยังเฮ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้วเราทำการกลับด้านมาดีกว่าครับผมนี่โอ้ยเริ่มดูน่ากินขึ้นแล้วมาละเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเราแล้ว ไก่ทอดของเรา ผมว่าน่าจะได้แล้วแหละมั้งเนี่ยดูก่อนพลิกดูสิ เหลืองพอสุกอะโว้ได้แล้วแหละผมว่ากระเด็นกระเด็นหลังจากที่เราทอดจนมันเหลืองแบบน่ากินแล้วเนี่ยน่ากินไหมให้เราทำการปิดไฟก่อนครับผมคือตอนนี้น้ำมันเราเยอะเกินครับผมให้เราทำการเทน้ำมันออกก่อนครับผมมันเยอะเกิน ประมาณนี้ครับผมพอเราเทน้ำมันออกปุ๊บเราทำการนี่พระเอกของเราเอาโค้กครับผม โอ้โหควันฟุ้งเลยเทลงแล้วผมแต่คือปริมาณไก่แค่นี้เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับผม เทเข้าไปเลย ประมาณนี้แล้วครับผมและหลังจากนั้นเราก็เคี่ยวครับผมเราจะเคี่ยวจนกว่าน้ำโค้กของเราเนี่ยมันจะค่อยๆหดน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆให้มันซึมเข้าตัวไก่ครับผมแล้วมันก็จะเคลือบอยู่ในไก่รอดูเลยครับผม ผมว่าคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละพอเราเคี่ยวไปสักพักเนี่ยจนโค้กมันแบบมันเหนียวเหนียวเริ่มเหนียวมันก็จะเคลือบมาในไก่ครับผมดูสิว้าวได้แล้วแหละนี่ดูสีมันจะเริ่มออกเป็นสีน้ำตาลเพราะว่ามันโดนโค้กเคลือบไว้ครับผมเป็นไงไก่ทอดโค้กของเรา เรามาจัดจานดีกว่าครับผมนี่ภาชนะของผมเหมือนที่ร้านไหมวางเรียงไปเลย ไก่ทอดโค้กของเรา นี่ เบียดกันหน่อยครับผมนี่ วางให้เต็มเลยแล้วกัน นี่เรียบร้อยไก่ทอดโค้กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผม คือถ้าดมกลิ่นตอนนี้นะมันจะคล้ายๆไก่พะโล้อ่ะมันมีความแบบหอมนิดๆของเหมือนเครื่องพะโล้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับผมชิมครับผมนี่โอ้ยมันเหนียวเหนียวเนืดๆครับผมจากตัวโค้กดูสีดิสีแบบน่ากินมากมันเงาเงาอ่ะมันโดนโค้กเคลือบไว้อ่ะผมจะทำการชิมนะครับผม อุ้ยคือถ้าใครชอบหวานนะแบบมันเป็นหวานแบบกลมกล่อมอะหวานพอดีไม่ได้แบบว่าหวานน้ำตาลอะมันเป็นหวานแบบผมบอกไม่ถูกกันนะหวานนี่ก็จะอร่อยมากเลยอะนี่ โหเอาไปทำตามนะโอ้ยได้ข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยเลยเนี่ยคือหนังมันแบบว่าคล้ายๆไก่เกาหลีที่เราไปกินตามร้านอะแต่นี้มันจะติดหวานหน่อยมีความแอบคล้ายพะโล้เหมือนกันนะไก่พะโล้อะเฮ้ยแปลกเหมือนกันเราไม่ได้ใส่เครื่องพะโล้นะแต่รสชาติมันคล้ายๆพะโล้เลยอะ อร่อยครับผมเอาไปทำตามได้มาแล้วให้ตากล้องเรามากินดีกว่าครับผม ให้ตากล้องเราชิมครับผมเดี๋ยวไม่เชื่อมันอร่อย
เป็นหนึบๆไหม
หนึบๆมันเหนียวๆแบบเหมือนไก่เกาหลีที่ไปกินที่ร้านอ่ะอย่างนี้เลย
เหมือนพะโล้นึง
เป็นไงเหมือนพะโล้ไหม
ไม่หวาน
หวาน
นี่เราทำไข่พะโล้แล้วใส่โค้กเข้าไปอย่างนี้เหรอ
อ๋อต้มไข่พะโล้เราไม่ต้องหาเครื่องพะโล้ให้ยุ่งยากเลย
ไม่ต้องหาเครื่องพะโล้ใส่โค้ก
ไอ้โค้กต้มอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเลย
เอ้ยเหมือนอร่อยด้วยนะ
อร่อยหวาน
กลมกล่อมกำลังดีฮะไม่ได้หวานมากแบบ
ไม่หวานมาก
อ่ะเอาเป็นว่าครับผม ลองเอาไปทำตามได้ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ครับผมช่วยกด subscribe หน่อยครับผมจะได้ถึง1 ล้านไวๆ สำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวไปกินก่อนแล้วกันผมเดี๋ยวผมกินไม่ทันสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย อร่อยไหม
อะไร
กินไม่หยุดเลย เนื้อนี่หลุดออกมาหมดอ่ะคือแบบอร่อยจริงหมดตรงนี้อ่ะข้างล่างอดกินครับผม
ชอบหนังมากเลย
มันแบบว่ามันหวานนุ่มๆเนี่ยปกติผมจะเอาลงไปให้ The Ska ทุกคนกินครับผมแต่วันนี้หมดครับผม อร่อยจริงไม่ไหว